สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ FC และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม ดู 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 ได้เวลาตื่นแล้วชาย ได้เวลาตื่นแล้วครับ อยู่ที่วัดนะครับ มา กินเหลือเยอะเลย ดูขยะมูล ขยะเหลือเยอะเลย ขยะเหลือเยอะเลยนะครับผม ละเหลือเยอะๆ เลย เฮ้ย นนนนน ไปหาฟานเป้แล้วนน ไปเป้ ฟานเป้เก็บทำความสะอาดบริเวณวัดก่อนนะครับผม เพราะว่าชาย โอ้ ทิ้งมูลขยะไว้ให้เยอะเลยนะครับ ทิ้งมูลขยะไว้ให้เยอะเลย ดูกองเบ้อเร่อเลยนะครับผม โอ้ กินจะได้กินเหลือคักแท้ชาย ยาย เหลือขยะจะได้คักแท้เนาะ ชายกินไหม กินเหลือเยอะเลย ชายนะ โอ้ เบิ่ง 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 สิมาซอยฟานเป้เก็บขยะตินั่น นั่น สิมาซอยฟานเป้เก็บขยะติ โอ้ ซอยฟานเป้เก็บขยะบ่ ใช่นี่ โอ้ เบิ่ง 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 กวนอีก กวนอีก กวนฟานเป้อีก กวนอีกแล้ว กวนอีกแล้ว กวนฟานเป้นะครับ ฟานเป้เก็บขยะก็กวน หอบไปถิ่มรถเป้ บ่ต้องเก็บขึ้นหรอก หอบไปใส่กองเลยแล้ว ไปกวนยายแล้ว นน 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 น ไปหายายแล้ว กวนยาย เอายายมาเป็นกล้องหน่อย นี่ สวัสดีครับก่อนแล้ว
ครับผม
ครับ ครับ สวย อ๋อ เอา เดี๋ยวเก็บขยะก่อน แล้วค่อยไปอาบน้ำ เดี๋ยวตาช่วย
อ้าว
เก็บขยะก่อน
ให้คุณตาช่วยเก็บขยะก่อนก่อน มาพี่ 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 สิไปใส่ เฮ้ เห็นว่าขยะเนี่ย หาให้หลายๆ ก็กินบ่หมด เฮ้ย บ่แซ่บบ่ นอนตั้งแต่ 3 ทุ่มเนาะ มา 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 กวนเขามา มาเร็ว เออ เจ็บไปผูกคน
หางนะ โอ้ย จะไปเห็นไรได ฟานปอกกระได มักสร้างแบบไหน
มาเร็วมา มา มา อย่าไปหาเพิ่น อย่าไปหาควร มา มา
เขาต้องความสะอาดให้เขาต้องความสะอาด
ยับออก ครับผมเร็วครับผม
ครับครับ
ครับผมเร็วพาไปอาบน้ำเร็วๆอย่าขี้ข้าหลาย กวนวิทย์ไม่อยู่แล้ว
เอา ถอย
ไปอาบน้ำมาตอนเนี่ย ดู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 มาพี่มาพี่
เดี๋ยวแกสูครับ เอา ใส่สกินจะได้หักสาม ก๊อก
<laughs> สั่ง ปันสั่งตกมันเนาะ
มีจะตัวมันใส่หมดตัวนี้
ปะปะ
แฮ่
ปะ
แฮ่ มาเจ็บกินยาสูบมันกินไม่นี่ใส่ไม่ดีแล้วดิฮะ เอา
จกหน้าจกหลัง
ครับ
พี่เดี๋ยวเปิดน้ำให้มั้ง
เปิดมา ไปปังเอาเปงให้แน่ปัง
เออพุ่น
นอนลงชัยนอนลงเร็ว นอนลงเร็ว นอนลงนอนลง
ยับไปวะเนาะ
นอนลงลานอนลง เอา ฟังคุณไปเก็บขยะฟังพี่กระล่างสร้าง แดดมันสีฮ้อน
ดูอาปากดูดูอาปาก
เอา
ดูท่านางไหมคือกบเนี่ย ฮะ
เป็นไรใช่ชื่อใช่
<laughs> เจ้าชายกบ <laughs> นางปันกบเนี่ย
เป็นตุ๊กปุ๊กมาใช่
<laughs>
ดื้อพวดเอากินกัน ดื้อพวด เก็บในน้ำ
ลุกขึ้นมากินน้ำ
นี่เอาขาดตรงนี้
เอาไม่กวดไปนั่น
ปวดขึ้นยัง
กวดขยะตัวเนาะเศษเศษนะ
อยากพอแล้วฉะนั้น ลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็ว
เอ๊ะ
จะนอนกินน้ำโซละ
ลุกขึ้น
กินได้โพ่หลายแล้วยางหลายจี
เอาลุกอึบ
เออลุกได้บ่อ้วนแห้งปะนี่
อึบอึบ
ลุกได้บ่ละอ้วนปะนี่
ลุกขึ้นเพิ่นลุกอย่าบักยางยากถอย
ถอย ดูความอ้วนของเขาดู ถอยลาถอย
ดูขี้โพตึงเลย
ถึงเพราะว่าอิ่มเบิ่งตัวผมอุ่นหลุด เดินในบ้านเดินในบ้านเดินในหมู่บ้านนี้ผู้ใดเห็นก็ว่าแต่อู้สร้างใจอ้วนคักแท้ โอ้อ้วนจะได้กินข้าวเหนียวหลายจนอืดเบิดดู
มึงข้อมันจะต่ำแล้วจะได้ทักเสือกมาอีกเลย
<laughs> ไข่จะโพนถุงทอง น่ารักนะชายละคนเลย ดู พอแล้วพอแล้ว ตัดสายยางเขาเล่นอยู่
เอาออกไปข้างนอกอีกวะ
ถอยละถอยไปหาได้บักพริกเพิ่นใดมึงนี่
มันจะกระเด็น
ใช่พ่นนี่มา
กระเด็นใส่เสื้อผ้า
มาแล้วมา
เหยียบสายยางอ่ะ
มาถอยเดี๋ยว เอา เอา คืนนี้ก็นอนนี่ละ เอา
อาบน้ำอาบน้ำสิได้รอ
เอา แม่ FC อะไรเยอะๆอาบน้ำเยอะ
เดี๋ยววันที่11น้องถุงทองก็จะได้ไปร่วมขบวนแห่ที่อำเภอบ้านไผ่นะคะ แม่ท่านไหนอยู่ ละแวกใกล้ๆก็มาหาน้องถุงทองได้นะคะ มาดูความหล่อของน้องถุงทองนะคะ
มาเดี๋ยวมา เยี่ยมน้องถุงทองหน่อย
มาเยี่ยมน้องถุงทองได้นะคะมีแม่มะนาวพี่ทองคำ
มา
พี่ทองคูณและก็คุณยายสมนึกและก็น้องถุงทอง5 เชือกนะคะแม่ค่ะ
กินอะไรกินดีแต่น้ำเนี่ย ปิดไฟในปาง ลุกขึ้นเฮ็ดเบียร์กับหมูแน่ ปิดไฟแน่
จ้า สำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากแม่ๆ นะคะ บ้า ไปไสนั่น แม่ น้องถุงทองฝากแม่ๆ นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพลายถุงทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวยๆ หน่อย สวยๆ หน่อย
อ่อนๆ เนี่ยเป็นหยัง แข็งแกแดอยู่
แกแดอยู่ เบิ่ง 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 เสียวหลังจะหน่อย ใช่ ใช่ เอา